สวัสดีครับ ก็เข้าสู่การรีวิวตัวโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ ยอดนิยมนะครับ ระหว่าง ฝ่ายซ้ายนะครับ เป็น Acer Nitro 5 นะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็น Asus TUF Gaming นะครับ หลังจากที่ผมมารีวิวการ ใช้งานในลักษณะภายนอกนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะภายนอกของเครื่องไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูนะครับ ตรงข้างล่างนะครับ หรือว่าใครอยากจะสั่งซื้อเครื่องเนี่ยก็สั่งซื้อได้จากคลิป ข้างล่างนะครับ รายละเอียดข้างล่างตรงใต้คลิปนะครับ อันนี้ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงตัวหน้าจอครับ หน้าจอ ในการใช้งานประเภทต่างๆนะครับ ของ ฝั่งซ้ายครับ Acer Nitro แล้วฝั่งขวานะครับ Asus TUF Gaming นะครับ ผมบอกเลยว่า ภายนอกนะครับ การใช้งานภายนอกที่ลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันแล้วเนี่ย เรื่องสีของหน้าจอเนี่ยต่างกันชัดเจนเลยนะครับ อ่ะผมไม่เห็นเลยเนี่ย เห็นไหม นะ ผมว่ามือถือที่ผมถ่ายวิดีโอตอนนี้นะครับ ผมใช้มือถือถ่ายนะ เป็นมือถือที่สีค่อนข้างตรงนะครับ ค่อนข้างตรง นะวิดีโอออกมาก็ตรง แต่เราลองดูนะครับ สีข้างซ้ายนะครับ ที่เป็น Acer Nitro เนี่ย เป็นสีที่ ค่อนข้างสว่างนะครับ ด้วยสีฟ้า สีขาวกว่านะครับ แต่พอมาเป็นตัว TUF นะครับ ตัว TUF เนี่ยครับ Asus TUF เนี่ย ผมว่าสีมันออกเหลืองๆนะ ออกสีแบบเหลืองๆนวลๆนะครับ ลองนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าโปรแกรม แต่งรูปแล้วกันนะครับ ลองเข้าโปรแกรมแต่งรูปให้ดู ครับ อันนี้เดี๋ยวเข้า Lightroom นะครับ หลายๆคนอาจจะซื้อมาเล่นเกม ถูกไหมครับ แล้วก็ซื้อมาทำรูปแต่งรูปอะไรด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่ามีผล นะครับ เป็นอย่างมาก นะครับ เพราะว่าสีที่เราดูเนี่ยในการ calibrate หน้าจอเนี่ยแล้วเวลาแต่งภาพแล้ว Export ออกมาเนี่ย มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปที่เหมือนกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับ ดูตรงนี้นะผมเลือกรูป ให้มันเหมือนกันนะครับ โอเค เนี่ย เห็นไหมครับว่า ผมใช้ 2 เครื่องเนี่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้โทนรูปเหมือนกันแต่งเหมือนกันเลย แต่สีออกมาเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ เห็นไหม ทุกคนอาจจะเห็นใช่ไหมครับว่าสีมันคนละเรื่องเลย แล้วถามว่าสีไหนมันตรงกว่านะครับ ถามว่าสีไหนมันตรงกว่า ผมบอกเลยว่าถ้าจะแต่งรูปเนี่ย ตัว Acer Nitro เนี่ย นะ Acer Nitro5 เนี่ย รุ่นนี้ตรงกว่านะ ส่วน Asus TUF F15 เนี่ยไม่ค่อยตรงนะ ที่ผมใช้เนี่ยไม่ตรงเลย พอเอาไปดูในมือถือหรือว่าไปดู iPhone หรือ Android อะไรพวกเนี้ย ผมว่าสีค่อนข้างเพี้ยนนะ เพี้ยนเลย นะ ไม่ตรงอะครับ ดูในคอมอะอาจจะตรงครับ แต่พอไปดูจออื่นอะ มันแปลกไปเลยอะ สีมัน แตกต่างกันไปเลยครับ นี่คือการแต่งรูปนะ อันนี้เฉพาะรุ่น F15 นะ แต่ผมลองรุ่นอื่นอะตรงนะ ตรง อันนี้อย่าลืมนะครับว่า Asus TUF F15 นะ F15 นะ ตามชื่อคลิปเลย ส่วนอันเนี้ย Acer นะ Acer Nitro 5 เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะใช้ทำงานเกี่ยวกับอะไร แต่ผมว่าน่าจะ calibrate ได้นะ น่าจะ calibrate ได้ นะถ้าใครดูรีวิวไปแล้วเนี่ยว่าการใช้งานภายนอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมเลยว่า ASUS เนี่ย ใช้เมาส์อะเล่นเกมถนัดกว่า เพราะว่าตรงนี้ไม่มีรูระบายอากาศ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับ ไม่มีรูระบายอากาศ แต่ตัว Acer มีรูระบายอากาศตรงนี้ มือมันร้อนตอนเล่น แต่เสียงเบากว่า นี้เสียงดังกว่า นะมันอยู่ที่เลือกนะ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมได้นะครับ เนี่ยถ้าดูจากตรงเนี้ย ASUS เนี่ยหนากว่านิดนึง เนี่ยถ้าดูตรงเนี้ย สูงกว่านิดนึงนะ สูงกว่านิดนึง นิดเดียว นิดเดียว ผมว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกันทั้งนั้นแหละนะ คราวนี้ไปดูสีหน้าจอตอนเล่นเกมบ้าง เดี๋ยวผมเข้าอันนี้ปิดก่อนนะ ผมปิดนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ Dota 2 นะครับ หรือว่า .a นะครับ เปิด .a อันนี้แค่ตัว เฉพาะตัวสีหน้าจออย่างเดียวนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่เสียงบ้างนะครับ ว่าเสียงอันไหนดีกว่ากันนะ อันนี้เราปิดเสียงก่อนแล้วกัน ปิดเสียงก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยวัดกันที่เสียงนะ โอเคเข้ามาแล้ว คราวนี้จะปิดไฟนะเดี๋ยวปิดไฟ เดี๋ยวปิดไฟเลย ดูคีย์บอร์ดด้วยไฟคีย์บอร์ดด้วย เรื่องสีนะครับ เรื่องสีอ่ะอันนี้เข้าหน้าจอ เรื่องสีตอนเล่นเกมผมเลยบอกเลยว่าต่างนะครับ ต่างกันพอสมควร ตรง Acer Nitro 5 เนี่ย อันนี้มันเป็น NA นะ NA 515 ผมว่า สีดูเข้มกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนตัว Asus TUF เนี่ย ตัว F15 เนี่ย ผมว่า สีอาจจะดูบางๆหน่อยนะ สีอาจจะแบบดูบางๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามแล้วว่าเล่นเกมลื่นไหมดีไหม smooth ไหมผมบอกเลยว่าดีนะ แต่ผมว่าสามารถ calibrate ได้แหละไม่มีปัญหานะ เพราะว่าตัว F15 เนี่ยผมว่าราคามันถูกแล้วค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่ามัน 26,990 แต่ Acer Nitro เอ้ยไม่ใช่ Acer Nitro ที่ผมซื้อมาตัวเนี้ยตัวซ้ายมือเนี่ย มันแพงกว่าตั้ง10,000อ่ะ มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะ ก็ลองคิดดูครับว่า ตัวซ้ายเนี่ยแพงกว่า10,000นะ ลองดูนะว่าถ้ามีงบจำกัดเนี่ย ผมว่า ตัว F15 เนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะ ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคา แล้วการใช้งานนะ แต่ถ้ามีเงินอีกหน่อยเนี่ย ก็มาซื้อตัวที่แพงกว่าจะเป็นตัวใน จะเป็น Nitro ก็ได้หรือจะเป็น TUF ก็ได้นะ นี่ผมให้ดูเรื่องสีนะ แต่ถามว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องการเล่นเกมเรื่องการอะไรนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ CPU นะ แล้วก็เกี่ยวกับการ์ดจอนะเป็นหลัก นะให้ดูเรื่องสีนะครับว่าสีมันเป็นแบบนี้นะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นรุ่นที่ถูกกว่าด้วยแหละนะเลยสีแบบนี้ แต่ผมก็ ก่อนหน้านี้ผมก็มี Asus TUF นะตัวหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ผมว่ามันก็จริงแหละ Asus TUF ตัวเก่าเนี่ยของผมเนี่ยมันก็ สีก็ไม่ค่อยโอเคนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมใช้ทั้งสองเครื่องเลยนะ ผมบอกเลยผมใช้ทั้งสองเครื่องเลย นะครับ เพราะว่าบางทีผมว่าต้องใช้ตัว Acer Nitro 5 เนี่ย ไว้ทำงาน นะครับ ผมก็ไปใช้ ASUS เนี่ยไว้เล่นเกม บางที ASUS TUF ผมต้องเอาไว้ทำงาน ผมก็เอา Acer เนี่ยเล่นเกมนะ มันแล้วแต่บริบทนะ ในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับ ว่าอยากจะใช้ตัวไหน โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนแล้วกันนะ ปวดลูกตาแล้วกันให้ดูไฟคีย์บอร์ดอีกทีนึง นะครับ สวยงามทั้งคู่ครับ สวยงามทั้งคู่ โอเคครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าผมเล่นเกมอะไรที่มันเกมใหญ่ๆเนี่ย ผมก็เอาไปต่อจอทีวีทั้งคู่แหละ นะ มันก็จบ นะ มันก็เป็นออกทางทีวีนะ สีก็ทางทีวีนะ ไม่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ละ ไม่เกี่ยวกับทางชิปทางนี้ละ แต่ถ้าเล่นเกมธรรมดาเนี่ย ผมว่าได้ทั้งคู่นะ ไม่ต่างกัน ไม่ต่างกัน ลองเข้าไปดูหน่อยก็ได้ ลองเข้าไป training กับบอทนะ นี่ครับ พอเข้ามาเล่นเกมแล้วเนี่ย สีเนี่ยผมบอกเลยว่า ความคมของภาพมันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นน่ะ นะ ในราคาที่มันห่างกัน10,000อ่ะ นะ มันต่างกันนิดเดียวนะ ขี่กันนิดเดียว นะ ผมก็จะชูความคุ้มค่านะว่า ไอ้ที่มันแพงกว่า 10,000น่ะ มันก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นมานิดนึง นะครับ แต่ถ้างบไม่ถึงจริงอ่ะ ก็ใช้ตัว S15 เนี่ย ผมว่ามันก็พอแล้วคุ้มค่าแล้วนะ เนี่ย สี เนี่ยพอเข้าเกมมัน ถ้ามองด้วยตาเปล่าอ่ะ มันจะเห็นชัดครับ ความต่างมันนิดเดียว นะ นิดเดียว นะครับ เนี่ยลองเดินให้ดูนะครับ นะมันต่างกันนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ผมตัดไปเมื่อกี้ก็คือผมไป เสียบแบตทั้งคู่นะครับ ไปเสียบแบตทั้งคู่ นะครับ โอเคครับ พอเสียบแบตทั้งคู่เนี่ยเล่น นะครับ นี่ดูตอนเดินนะ ดูตอนเดิน โอเค ก็ลื่นดีนะครับ 144 เฮิร์ตซ์ ข้างนี้ครับ เหมือนกันครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ขนาดการ์ดจอก็ นะ ผมว่า จบนะ จบเลยนะครับว่า F15 เพียงพอไหม เพียงพอ เนี่ยพอผมไปเปลี่ยนเสียบแบตเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ย ASUS เนี่ยเสียงดังกว่า นะ เพราะว่ามีรูระบายอากาศแค่2รูด้านหลังนะครับ แต่ Acer นะครับ มันมีรูระบายอากาศ4รูเลย แต่เสียอย่าง มันมีอยู่ด้านขวาด้วย เวลาจับเมาส์มันร้อน นะครับ แต่ ASUS เนี่ยจับเมาส์แล้วไม่ร้อน แต่เสียงดังนะครับ ก็ต้องแลกกันไปนะ ต้องแลกกันไป นะครับ ถ้าใครอยากจะให้รีวิวตรงไหนบอกได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับ ว่าจะเอาตรงไหนยังไงนะครับ สำหรับคนที่อยากสั่งซื้อนะครับ ก็สั่งซื้อได้ตามคลิปด้านล่างนะครับ ซื้อผ่าน Shopee นะครับ ก็ได้ส่วนลดครับ ได้เซลล์ ได้ flash sale อะไรอีกนะครับ ได้ลด ได้ coin ด้วยนะครับ